สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเปิ้ลจะมาแนะวิธีการแต่งหน้าอยู่บ้านค่ะ ย้ำนะคะว่าแต่งหน้าอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนค่ะ แต่ว่าเราก็แบบว่าเบื่อๆเนาะเราก็อยากจะดูสวยดูสดใสบ้างใช่ไหมคะ จะใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้นที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ประหยัดด้วยนะคะ น้อยชิ้นแต่ว่าทำให้เราดูดีขึ้นดูแบบว่า ไบรท์งามแบบธรรมชาติได้เช่นกัน เดี๋ยวเราลองมาแต่งกันเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนมี cushion หรือว่ารองพื้นแบบบางเบาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าอยากจะปกปิดริ้วรอยร่องรอยอะไรดำๆบนใบหน้าเราก็ใช้ได้นะคะสำหรับเปิ้ลนี่คือเปิ้ลใช้ ลองใช้ cushion ดูค่ะ อันนี้มันก็ง่ายๆดีนะ ก็ค่อยๆปกปิดไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้มีอะไรมากมายซับซ้อนเลย จะ cushion จะรองพื้นยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ไม่เกี่ยงอยู่แล้ว แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครมีแบบไหนอะไรยังไงก็เอามาใช้ได้เลย บางๆเบาๆก็พอนะเปิ้ลว่า เพราะว่าเราอยู่บ้านเฉยๆใช้มากมันก็จะเปลืองค่อยๆกดลงไปนะคะ กดลงไปให้เนื้อ cushion มัน เอ่อเรียบเนียนนะคะกับผิวหน้าเรา และขั้นต่อมานะคะเปิ้ลจะใช้ลิปสติกของ Holika Holika ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น New Drop นะคะ นี่นะคะลิปสติกของ Holika Holika ค่ะ ก็เป็นสี เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ Skin Brick นะคะ อันนี้เป็นรุ่น New Drop ค่ะ ก็ใช้ซะจนเลือนใช่ สีก็ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ ออกส้มๆ แดงๆนะคะ ส้มแดงอิฐเนาะ เห็นไหมเอ่ย ใช้มือเลยจ้ะ นิ้วเราเนี่ยแหละง่ายที่สุดสมมุติว่าณวันนั้นเราไม่มีแปรงไซส์ไหนทั้งสิ้นเลยนะคะ เราก็ใช้นิ้วเราเนี่ยแหละค่ะ แต้มไปที่เปลือกตาก่อนแล้วนะคะ ตามแต่ต้องการเลย ต้องการมากน้อยขนาดไหน เพิ่มความเข้มของสีหน่อย ตรงหางตาค่ะ ต่อมาค่ะ มาที่แก้มของเราเลยค่ะ ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ เกลี่ยตามแก้มเลยนะคะ สำหรับโครงหน้าเปิ้ลนะคะ มันจะออกกลมๆ แล้วก็มีกรามออกมานิดหน่อย ก็เลยจะปัดขึ้นไป แตะๆๆๆให้มันแบบว่าชี้ๆขึ้นค่ะ ใบหน้าเปิ้ลจะได้ดูเรียวนิดนึง เพิ่มอีกหน่อย รู้สึกว่ามันอ่อนเกินไปค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครมีแป้งฝุ่น แป้งแข็ง หรือแป้งเด็กอะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ที่บ้าน เราก็เอามาโปะๆหน้า มันก็จะช่วยซับความมันไปบ้างนะคะ ทำให้หน้าดูแบบว่าไบรท์ๆขึ้น แป้งไม่ค่อยจะออกเลย <laughs> ซับความมัน ของลิปสติกที่เราทาไปเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ไม่ต้องมากนะ แค่พองามอยู่บ้านน่ะ แต่อยากสวยเอาแค่พองามพอ ส่วนขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือคิ้วค่ะ ใครที่มีคิ้วสวยได้รูปอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้น อาจจะแค่ปัดๆเอาเนาะ เนี่ยปัดๆ เราก็ปัดๆเอา ถ้าใครคิ้วสวย อันนี้ไม่ได้บอกว่าเปิ้ลคิ้วสวยนะ แค่ทำให้ดู <laughs> เราก็ปัดๆปัดๆขึ้นไปนะคะ ถ้าเรามีคิ้วสวยอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวของเปิ้ลเขียนซะหน่อยดีกว่า เปิ้ลเลือกที่จะเขียนโครงคิ้วซะหน่อยเนาะ ให้มันได้รูปนิดนึง เพราะว่าคิ้วเราก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น แค่ดินสอเขียนคิ้วอะไรก็ได้ ถูกๆ ไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ มันอยู่ที่ฝีมือเนาะคือมองไม่ชัดอ่ะ เดี๋ยวไปเอากระจกดีกว่าหางคิ้วก็ให้มันเข้มๆหน่อยเนอะ หัวไม่ต้องเข้ม ระบายหางนิดนึง แล้วก็ใช้แปรงปัดไปนิดๆหน่อยๆเนอะ เราไม่ต้องแบบว่าให้มันดูเข้มดูหนามากจนเกินไป แต่งแบบว่าอ่อนๆอยู่กับบ้าน ยังไม่อยากเป็นคิ้วชินจัง <laughs> โอเค เป็นไงมั่งคะ ดูหัวคิ้วข้างนี้มันจะหายไปเนาะ อืม เพิ่มมันสักหน่อยนึง เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน ได้ยัง โอเคเนาะ อ่อนๆแค่นี้ แล้วดินสอเขียนคิ้วนี้ทำอะไรได้อีก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อยากดูจมูกโด่งอะ นิ้วแล้วค่ะ นิ้วของเราเนี่ยแหละ มหัศจรรย์แท้ ค่อยๆเกลี่ยลงมานะคะ เป็นไง ดูจมูกโด่งขึ้นมาทันที ดูจมูกโด่งขึ้นมาทันที เหมือนมีสันและเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ เป็นอายไลเนอร์ และเป็นดินสอเขียนขอบตาในตัวเลยค่ะ เขียนตรงหางตา ให้เข้มๆนะคะ ของเปิ้ลก็จะเขียนลากขึ้นไปด้วยค่ะ นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เพื่อนๆจะไม่เขียนก็ได้นะ แต่คือเปิ้ลชอบให้แบบตาดูคมๆอะเดี๋ยวเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยแหละค่ะ ทำให้หน้าเราดูเล็กลง ดูตอบลงนะคะ ตามด้วยลิปสติก เราจะมาทาที่ริมฝีปากของเรากันนะคะ แต่เบาๆบางๆเนาะทาข้างในให้เข้มๆหน่อยดีกว่าเสร็จแล้วค่ะ